สบายดีสบายท่านผู้ชมทุกคนเดอ้อส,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 สบายดีเดอ้อมือนี้เขาจะไปมอบเครื่องให้กับพอเท่าทีนอนแคมทางเลยทานผู้ชมเนาะนี่เครื่องต่างๆอาหารการกินยังกรดซึมเรียบร้อยเนาะขอบใจนะโบสถ FLBC เ้ยค่านผู้ชมเดอ้อมอบเครื่องนี้ให้เพื่อนเนาะไปเบื้องนํากันเลยท่านผู้ชมไป ่บนนอนนอนเพิ่นปันจโบได้มีบนนอนนอนเนี่ยครับสวมก็จะแบบมุ่นอยู่จังสีเนาะไปเก,ก็บกระตุกมาบอค่าได้เขาได้มื่อนี่มื่นอนี้เอากีาไ่ไรเงินห้าพันได้ซื้อห้องกินหาพันได้ซื้อห้องกินบอห้าพันมันเกือบคล้ายขา้ขาวข้าสุกโอ้ข้าสุกห้าพันกรีบ๊บใส่กินเข้าสุกได้เนาะ มือนี้เอาเครื่องนอนยังมาให้มีเต็นท์พร้อมเออพระเจ้าส่งมาให้ผู้บอกเงินพระเจ้าเงินพระเยซูแม่แล้วเงินพระเจ้าพระเจ้าเห็นเห็นพอลุงอยู่แบบนี้แล้วพระเจ้าอยากซวยเรือเห็นบ่พระเจ้าสะกดมาให้เลยเห็นบ่นี่เยอะแยะเลยท่านผู้ชมโอ้ห้องน้องเมย์เมย์ล่าสุด ค<บอ> <laughs> ดว้วยบ่เอนริเออนี่แม่บ่เดชานผู้ชมหดกันมาให้เรียบร้อยเนาะเพราะว่ามื่อนี้เรามีขา้าวซั้นยังมาให้เนาะเพิ่นได้หุงนึ่งกินเองท่านผู้ชมเพราะว่าเ,เพิ่นมีแต่อันนนั้ตอนมาเบิ่งสุดแล้วเพิ่นมีแต่มหม้อนึ่งะนะครับผู้ชมมีแต่มห,หตม,มหห้อนึ่งเนาะแต่บ่มีบ่มี่วดดูเครื่องนอนท่านผู้ชมเอ้ยครบมาทุกอย่างเลยโอ้ นี่าหารการกินว่าจะเป็นมีเป็นไข่ปลากระป๋องเครื่องปรุงต่างๆเนาะน้ำปลาซอสอิวปลาแดกน้ำมันนี่เต็นนอนทานผู้สมอันนี้แหละเขาจะมากางให้เนาะมาเบิ้ง่ากางเต็นนอนแบบนี้คังแรกทานผู้สมเสือกระหนาวเครื่องนุ่งต่างๆ เออเนชไดเป็งนัวบอสสาตามครับโอ้โหเคยกินกับโอ้บเคยกินเป็งนัวนว่ครับยังไปสบู่แม่ครบเคยกินแต่เกลือกับปลาแดกบเคยใส่เป็งนัวแล้วค่ะแพงโอ้อ่ะจัดไปาข้อมากระจัดไปนี่เคืองใส ต้มกะเปียกแต่แต้นูเนาะเพ่นมีแกงนาะเออมมอเฮ็ดยังกินอยู่มอหั่นโอ๋บ่จักสิโกครับยังล่ะไปเบิ่งเอาเองลองเว้าเบิ่งเป็นยังฮะต้มเปียกต้มข้าวเปียกอาให้ผู้ชมเฮาไปเบิ่งต้มข้าวเปียกเพิ่นเนาะเออบ่จักสิว่าน้องม่บ่จักสิว่าให้มาเบิ่งซั่นใส่ข้าวเปียกเพิ่นอือ ใจอยุดไปยูน้ำนี่นะใจดีเป็นคนเจ้าเปื่อยท่ตั้ฮะใจดีเป็นเจ้าเปลอยันเ้าอยันว้ยพินวานิใจอยุเพินวานิใจอยุดไปอยู่น้ำผูนี่นะพินว่าเอาโค้งมาหายร้ายอยุไปอยู่น้ำผุนี่อยู่นวาทำมือโซ่มาไปตวะนนเอาโค้งมาหายร้ายขนาดะนใจอยไปอยูน้ำผนาะเอามาหายนี่ะพินวา สามผู้ชมมาเบิงกันมาเบิงว่ากางเต็นท์ค้างแกล้งแ,งแล้วค่ะผู้สมเนาะเพราะว่าน้องเมย์มีเต็นต์ตัวนึงอยู่ตอเป็นเต็นท์สปริงแปลว่าผือแล้วมันกางเองค่ะเดะโบเคยแต่ว่มีจค่เท่เนะถ้าว่าตัวนั้นของน้องเมย์กันฟุ้นก็นดีโอเอาไม้เพลินเจ่ตัวนั้นบก,กันฝุ้นเนาะก,ก็เลยว่าเพป่นให้ซื้อมาอย่างสีเนาะมาท้าผู้ชม เบิง่งผนะิดเนาะที่จริงต้องกลางหลวงนี้เนาะหลวงนี้กับหลวงนี้น้องไม่ะกลางหลวงนี้กับหลวงนี้มันคนละทางกันเนาะเอาไหม เด้ยน่มีเก่งยเด้อตมยำชุ่มชื้ระเทียต้ย่มให้มียยดลีม้วยหมดแดงทำาืชวพเท้าพเปี่ยนเปียนหมองพ่มาเนเอาหมองมีบ่เอาบหินมันอนหินมันมีหมดหลเนาะด้ได้เดี๋ยวเพอเท้าโดเดี๋ยวเพอเหมดไลย่ชวเลยใยญบพนีไลว เดาว่าย <c oughs> uh <c oughs> ือเงื่อนไม้ก็บโมยาบสวมกับพ่อปนไรเพื่อนว่าเดี๋ยวพวกค้นตัวเองเนี่ยเพื่อนว่าบุกเคยนอนเพือนไม่เจืเถื่อเพื่อนว่ามเอนาไว้ฮ้ยนี่แหละอันน้นนะพ่อเทาอันนั้นเพ่นสวยพเทาดิเป็นขอบคุณพระเจ้ายางไงทางที่อเจ้าไรครับเกียดขอบคุณยางไง เออด้วยเป็นว่าเิ็าสภาพทย่างดีเป็นว่าบุกขึได้เห็นว่านีดิเอ๊นี่พระผมพอแถวศรีปินหัวไปทางไหนปินหัวไปทางไหนแถวศรีนนทรปินหัวทางไหนจังหวะเอาใจ้นเนื้อเอ่อยตามเนื้อเอื่อยสิบอกดิว่าโบจักบโบจักบเดี๋ยวเต้นเนื้อเอื่อยมีด้วยเพื่นว่า ยังเอื่อยยังเอื่อยจังโลอกเพิ่นเอื่อยยังเอื่อยโอ้เพิ่นว่าอยู่บ้านนอกบ้านอื่ยเอือยเพิ่นว่างน้องเมย์ก็บ่อยากเอาไปแน่นยเอือยเนาะอ่เอือยอ้าวเกี่ยวเ็ดยเอือยไปจังได๋ต่อฮะ กเนื้อยก็เ้เมแต่นก็ชอยเรืออยู่ทีองบรนกนโอ้ทางบรรหนกคนอื่นเนืเมยก็เย่าอเอือยถามว่ามีคนชอยเรือแนวไหนเป็นไรโอ้นี่พรเท่าขอบใจพระเจ้านี่เิ่นเบิ่งพรเท่าอยู่ขอบใจเอาเป็นมาเรื่องเฉพาะอันตัวนอนี่มันเรียบร้อยเด้อพรเทาเด้อถ้าว่ามันพ่นพรเท่าตูดเอาีไปได้ดีไปลี่นผ้าผ้าจางทีดำพเท้าอีเด้อราปกใส่นะ ดูนะพอเท่านาะในเพิ่นเบิ่งเน่เออเบื่องเบเงเบงเบ้งเช็ดว่านหนเพิ่งาเออมาเป็นยังบนอนพอเท่าเองเดี๋ยวเช็ดตีนก้อนก้อนฉีนอดยนี่มันจังอนพ่าเท่าภาสาอังไฤษเดี๋ยวเต้พอเท่าพอท่ามาเบื่องได้ไมอว่าจะปิ้นนาไปนนั่นส้มบรรยากาศโอเค ตามใจเลยอ่เธอก็ดีเลยก็ดีเว้มาหนีเว้เนาะไอกใส่ประอัดมาูมแม่ประตูแม่คันพรเทาฮอนเรามีแต่ส่แอันี้โดยเห้เนเมืองนองนี่ะรว่กันยุกเเนาะยกันยุ่้าเด้อนดสมัยนีงาดีใจแห้งอะไรผสมแล้วถ้ามายากให้ปิดแล้วก็อันนี้ก็พี่ได้พี่กันเด้อเอไดสองชาติ หรือว่ากันยุงไหมเนาะแม่ตอนนี้มันทำผู <sh arp> <sh arp> arp> arp ้เทานอนสิก็ใส่แต่อ um, ันนี้ก็ได้มันก็ลมเข้าดีเย็นกันยุงสบายขัดว่าคุนอย่างคุณกับยามหน้าจังพี่โอยกันพ้นผัวเท่ามันสบายตัวนี้โอ้ยเข้ามาได้กินเออคัดแม่มาหนี่พัชว่าโอ้ไฟมาตั้งเข็มท่องเที่ยวอยู่ดีเนาะพัชว่าบัวเท้าแนี่ ก็ถือ like ว่าพืนถ่มันเป็นนักงเที่ยวได้ฮะเขาออกสักที่สมองจะอ้ายเช่อชซักมันตัอายจนสั่นอเพราะพื้นถ่วในเดวว่าต้องอายดอกนี่มะไรแล้ววันนี้อ๋อคอยลันปันไผ่เลยโอ้ปันไผ่กินนะดูว่าฉันอัดหรือเปล่าเอาพื้นถัลองอัดเบิร์กพื้ถ่เวลาพื้นถวประยูอัดไหม่เนี่ยไรอัดไปเดินหนุ่งทิ่เข้าแม่งไม่ชิเข้าเดินอัดไหนี่ยไรด อตอันนั้นก็กระได้พอเราอาเตตัวนอกกระไดเดอเออดิเป็ี่นอยู่ตัวไหนสะโไปตอนนอนกรไดรูไอัดอาเอัี้โอ้ยโอ้ยซาสุดเด้เป็นไปอีกแต่บันทึกดมุมเนี้ยนดนวดนะทำยามันเปียกเราปะไปไหนเต้นก็ะได้ได้พอเรา มัดกูเนี่ยแม่คือไหนอ่ะสอดค้ากูแบบกูเมียนประไว้เลยนี่วะขันพ่อเท่าอย่างยูนี่บทองกูแนะนำบทองกูไว้นอนตะละมือมากลางอ้อกางเข้ามันสิยาพ่อเท่าไว้ตอนที่พ่อเท่าบริยูอะนะพ่อเท่ามันฟุ้งกเอาของแต่หันก็เอาดึงถ้างก่วงโดยพรอะยางปกก็ได้อะปกผบอ่ที่จริงตัวนี้ก็กันฝนแต่ว่าเวาพื้นว่าถ้าฝนมันแห้งเกินไปนะ ขาปกไว้ก็ดีเหกันเพื่อมันบบเปียกฮอดซาาฮอดเยี่งอันดีดพอเท่าจะกูพอเท่าจะกูหมดเลยนี่ต่อเมื่อพอเท่าบริยูนี่แล้วพอเท่าได้ไปบออื่นได้เอาไปนํามาน่ะ<ด>จึงกูบกญยามีตะปุ๊ดอันนี้แหละรถจะเบืองนี้นโดยแม่นแม่นแม่นเท็ดคือลูกเท็ดเมื่อกีอก้แหละแล้วก็โทษออ,อกซิซื่ง่ายออกซนีแล้วแม่นมันบุบปิ้วพ่ชีขาง รวยมากพอเท่าแล้ว่นูไม่ทายกี่อืมโอเคโค้นจกหนำโอ้ยช่ามดีแบดีความมคนเลยพลุ่ย เป็นหน่อยเกิดมาเห็นคนดีเชียร์เนี่ยมาชมช้ารคนถูกโอ้เกิดมาเห็นแต่ผู้เดียวทำผู้ชมคนว่าที่ว่าบุคคลไม่เคยมีคนมาสวยแม่นหลายเป็นมาซอยเหลือคนถูกด้วยพระธรราขอคนพระเจ้าสู้ๆเรื่องพระเท่าเน้ออาลามีนอามีน่ะมือบ๊ายบายแน่บ๊ายบาย